สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน นะคะ อันนี้ก็เป็นพระสถูปนะคะของ พ่อขุนเม็งรายมหาราชนะคะ มาขอโชคขอลาภได้นะคะ ขอพรนะคะ ให้ประสบผลสำเร็จก็มาหาท่าน เพราะที่พระสถูปนี้จะบรรจุกระดูกของพระองค์ท่านนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครขออะไรได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นพระสถูปที่บรรจุกระดาษของพระองค์ท่าน พ่อขุนเม็งรายมหาราชนะคะ เป็นวัดเก่าแก่คู่กับวัดพระแก้วนะคะ ตรงนี้ มาได้นะคะ เป็นพระสถูปนะคะ สาธุขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ นะคะ ลูกขออนุญาตเผยแพร่นะคะ เดี๋ยวไปรู้ตรงป้ายกันนะคะว่า ไงนะคะ อันนั้น อันนี้ สาธุ สาธุเป็นน้ำบ่อนะคะ ขออนุญาตนะคะพ่อเนาะ เป็นน้ำบ่อนะคะ น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเรามา กันนะคะ เป็นน้ำบ่อนะคะ นี่ก็จะมีป้ายนะคะ จะเป็นน้ำบ่อนะคะ เอาตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ <laughs> ถ้าเห็นนะคะ อันนี้เป็นน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยายวันจะขอนะคะ ขอน้ำเนาะ นะคะ เป็นน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพระสถูปนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านป้ายตรงนี้ วิจะเต้นตึกๆนะคะ นี่นะคะ สถูปพระเจ้าเม็งรายมหาราชนะคะ พระสถูปองค์นี้เป็นที่บรรจุพระอัฐิพ่อขุนเม็งรายมหาราชสร้างโดยเจ้าขุนคราม เจ้าพญาชัยสงครามโอรสพ่อขุนเม็งราย ในพุทธศตวรรษที่สิบเก้าหลังจากที่พ่อขุนเม็งราย ทิวงคตที่เมืองเชียงใหม่ในพศ หนึ่งแปดหกศูนย์ เจ้าขุนครามได้ทำการปนกิจพระศพและขึ้นครองราชย์แทนต่อมา ได้กลับมาครองเมืองเชียงรายตามเดิมและอัญเชิญพระอัฐ พ่อขุนเม็งรายบางส่วนมาบรรจุใน พระสถูปนี้นะคะ อันนี้คือป้ายนะคะ นี่นะคะ ในพศหนึ่งแปดหกศูนย์นะคะ พ่อขุนเม็งรายที่วงคตที่เมืองเชียงใหม่นะคะแต่ก็ อัญเชิญนะคะอัญเชิญ พระอัฐนะคะ พระอัฐของท่านมาบรรจุไว้ตรงนี้นะคะ นี่และนี่ก็จะเป็น กระบวยน้ำมนต์นะคะ ยายวันก็ไปขอน้ำมนต์มานะคะ ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปวดแข้งปวดขาก็ขอให้มันหาย ด้วยเถิดสาธุ